ครับ และนโยบายที่ท่านเลือกได้นะครับก็คือการรับเงินเดือนเป็นสองรอบเนี่ยกรมบัญชีกลางย้ำนะฮะเป็นทางเลือกแบบสมัครใจนะครับ นางสาวทิวาพรผาสุขรองอธิบดีกรมบัญชีกลางก็เปิดเผยความคืบหน้าในการปรับเงื่อนไขการจ่ายเงินเดือนข้าราชการแบ่งเป็นสองรอบกรมบัญชีกลางหารือพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็สรุปแนวทางเคาะออกมาเบื้องต้นนะครับเป็นการเลือกโดยสมัครใจครับให้ส่วนราชการเบิกเดือนละหนึ่งรอบตามเดิมแต่ให้ปรับเวลาในการส่งข้อมูลให้กรมบัญชีกลางผ่านระบบ e-com e-payroll เนี่ยให้เร็วยิ่งขึ้นกรมบัญชีกลางก็จะตรวจสอบและประมวลผลข้อมูลเงินเดือนและจะหักยอดรายจ่ายและหนี้เช่นเป็นหนี้กบขเป็นหนี้สหกรณ์เป็นหนี้สถาบันการเงินคงเหลือยอดสุทธิและยอดสุทธินี้เอามาหารสองและแบ่งจ่ายรอบหนึ่งและรอบสองโอนเงินเข้าบัญชีให้ข้าราชการและลูกจ้างประจำนะครับซึ่งกรมบัญชีกลางก็จะออกหลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติจัดประชุมชี้แจงให้ส่วนราชการต่างๆทราบแนวทางปฏิบัติภายในพฤศจิกายนถึงธันวาคมและจะเริ่มจ่ายเงินเดือนให้แก่ข้าราชการรอบที่หนึ่ง สิบหก มกราคม หกเจ็ด และสำหรับลูกจ้างประจำคาดว่าจะเริ่มจ่ายได้ตั้งแต่ สิบแปด มีนาคม หกเจ็ด เป็นต้นไปครับ